สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา อัปเดตนะครับเกี่ยวกับ ค่าไฟฟ้านะครับของเดือนเมษายน 2563 ครับก็ต้องแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับ ผู้ที่ใช้ไฟนะครับไม่เกิน 5 แอมป์นะครับตอนนี้นะครับ PEA นะครับหรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็ได้แจ้งการชำระค่าไฟฟ้า เดือนเมษายน 2563 นะครับก็คือ ตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2563 นะครับให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับหรือว่า PEA นะครับช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะเพื่อให้เป็นไปตามมติดังกล่าวนะครับเบื้องต้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็ขอแจ้งแนวทางในการชำระค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน 2563 ดังนี้นะครับ 1. ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยนะครับที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมป์นะครับในวงเล็บประเภท 1.1.1 นะครับไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าตามใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน 2563 นะครับ 2. ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์เกิน 5 แอมป์นะครับหรือประเภท 1.1.2 ที่ได้รับใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน 2563 แล้วนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะทำการปรับปรุงค่าไฟฟ้าตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับโดยจะสามารถ ชำระค่าไฟฟ้าได้นะครับตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 30 เมษายน 2563 เป็นต้นไปนะครับทั้งนี้หากผู้ใช้ไฟฟ้ากลุ่มดังกล่าวได้ชำระค่าไฟฟ้าไปแล้วนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็จะดำเนินการคืนค่าไฟฟ้าให้แก่ท่านในภายหลังนะครับสรุปง่ายๆก็คือผู้ที่ใช้ไฟบ้านนะครับที่มีมิเตอร์นะครับไม่เกิน 5 แอมป์นะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับท่านไม่ต้องชำระค่าไฟนะครับไม่ว่าท่านจะใช้กี่หน่วยก็ตามนะครับ ส่วนผู้ที่ติดตั้งมิเตอร์เกิน 5 แอมป์นะครับแล้วก็ได้รับใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนแล้วนะครับท่านอย่าเพิ่งไปจ่ายค่าไฟนะครับเพราะว่าทางการไฟฟ้านะครับจะทำการปรับปรุงค่าไฟฟ้าใหม่นะครับแล้วก็จะส่งให้ท่านใหม่นะครับภายในนะครับ30 เมษายน 2563 ส่วนใครที่ จ่ายไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวการไฟฟ้าก็จะ ดำเนินการคืนนะครับค่าไฟให้กับเราในภายหลัง นะครับ แล้วเราจะมีวิธีการดูยังไงนะครับว่ามิเตอร์ของเรานะครับเป็นขนาด 5 แอมป์หรือเปล่านะวิธีตรวจสอบประเภทผู้ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ขนาดมิเตอร์นะครับให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ ตรงประเภทผู้ใช้ไฟฟ้านะครับถ้าเกิดว่าตรงประเภทตรงนี้นะครับมัน มีหมายเลข 1115 นะครับก็แสดงว่า มิเตอร์ของท่านนะครับ เป็นมิเตอร์ที่ไม่เกิน 5 แอมป์หรือท่านจะมาดูที่ขนาดมิเตอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ มิเตอร์นะครับมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับสำหรับประเภทของผู้ใช้ไฟตรงนี้นะครับ ถ้าของท่านนะครับ ไม่ใช่หมายเลข 1115 นะครับอาจจะเป็นหมายเลขอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 1124 หรือ 1125 เป็นต้นนะครับก็แสดงว่านะครับมิเตอร์ของท่านนะครับ เกิน 5 แอมป์นะครับท่าน ไม่สามารถใช้ไฟฟรีได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆนะครับหลายคนนะครับที่ ยังมีความข้องใจอยู่นะครับว่าไฟฟ้าเดือนนี้นะครับจะเป็นยังไงจะต้องจ่ายไหมหรือยังไงนะครับ ก็ คงจะเคลียร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ